งานฌาปนกิจศพนะครับ วันนี้มีเผาศพนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าช้านะครับ ตอนนั้นคือเมรุกำลังสร้างนะครับกำลังสร้างเมรุยังไม่เสร็จ ครับ บรรยากาศป่าช้าบ้านโคกกลางนะครับ
ทุบเลย ไม่ใช่ก็ทุบเลย
ตอนนี้ก็คือเชิงตะกอนนะครับ เชิงตะกอนที่จะเผาศพนะครับ นะ เผาบนกองฟอนนะครับ นะ สถานที่เผานะครับ ตามธรรมชาตินะครับ นะ ส่วนมากคนแถวนี้ก็เผากองฟอนนะครับ นี่ก็ จะเปลี่ยนแล้วนะครับกำลังสร้างเมรุนะครับ จะเผาที่เมรุแล้วนะครับ นะมีป่าล้อมรอบนะครับ ในป่าช้านะครับ มีป่านะครับ นะร่มเย็นนะครับ ป่านะครับ นะศาลาก็ดูศาลานะครับ ศาลาฌาปนสถานนะครับ ป่าช้า ศาลาก็ผุพังแล้วนะครับ นี่ ดูศาลา ศาลา นะครับ ดูศาลานะครับ ศาลานะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ
แล้วก็ได้
ที่เห็นเป็น ตะข่ายสีฟ้านะครับ ตรงนั้นก็คือที่เขาเผาศพแล้วนะครับ แต่ยังไม่เก็บอัฐินะครับ หรือว่าเก็บกระดูกนะครับ ยังไม่ได้ทำบุญนะครับ แค่เผาเสร็จเฉยๆนะครับ เขาจะทำบุญเขาก็จะมาเก็บนะครับ เก็บกระดูกเก็บอัฐินะครับ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนศพออกมาแล้วนะแต่ยังไม่ถึงป่าช้านะครับ ตอนนี้ ทาง พี่น้องก็มาตะเตรียม สถานที่รอนะครับ นะ ตั้งเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นนักเรียนนะครับ ฝั่งนั้นมีนักเรียน แล้วก็ ผู้มาร่วมงานนะครับ ก็รอบๆก็จะเป็นป่านะครับ
โอ้ส่งมาก็ผู้พอได้ยาวนะ
เป็นป่า อากาศเย็นสบายครับ ตอนนี้ก็ศพเคลื่อนออกมาแล้วนะครับ มองไปไกลๆเห็นแล้วนะครับ ศพเคลื่อนออกมาแล้ว
ยาวไปแล้วดิยาว
เอาย้ายเอา10 วันแล้วน้ำพอดีมันครบ10 วันแล้วก็พ่อ
มีนักเรียนบริการนะคอยบริการน้ำดื่มนะครับ ให้ผู้มาร่วมงานนะครับ นี่คือกองฟอนนะครับนี่ที่จะเผาศพนะครับ เราเห็นนะครับ โอเคนะครับ